มีไม่กล้ากินนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองกินให้ดูมาครับอย่างนี้นะทุกคน อืม
สดชื่น
น้ำก่อยทุกคนล้างหน้าได้ด้วย
ถ้าเทียบเทียบกับมองเฟอร์ได้ไหมครับ
อะไรนะ
เทียบกับมองเฟอร์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมทำไมครับ
อันนี้คือน้ำทิพย์ <laughs> มองโก
อันนี้คือมองอะไรครับ มอง
โอ้ได้เยอะจัง ได้ปูกัน
ใคร
ร้อยเลยเหรอ
ก็รู้ว่ายิบพาเที่ยวก็มีแต่ความสนุกครื้นเครง
ไปเด้อ
อะไรครับ
เป็นเด็กกำพร้า
อ่า
กำพร้าทุกวันฮะ
กำกำ
ฉากย่า
กำขวัญได้ไหมฮะ
กำขวัญไม่ต้อง
อ๋อกำขวัญไม่ต้องครับ
กำพร้าเรื่อง
พาชมเมืองไกลๆเสียงหัวเราะดังไปทุกทีไอรินและนาดาเคียงข้างกันเสมอ
ได้เยอะอยู่
สร้างความทรงจำในทุกวัน
เห็นนี่เห็นตาไหม เห็นตาปลาดาวไหม
ยิบพาเที่ยวกับครอบครัวสุดรัก การเดินทางที่ทำให้ใจเบิกบานในทุกวันคือการผจญภัยเราไม่หยุดนิ่งในเส้นทางที่สวยงาม
หอยดาวไม่ใช่หอยลาว หอยชักตีน สวัสดีครับวันนี้เรานะฮะมาหาจะมาหาหอยนะฮะเรา มาเจอชาวบ้านคนหนึ่ง <laughs> ชาวบ้านนะ
จะบ้านมาหอย
เรามาเจอชาวบ้านคนหนึ่งฮะนี่ฮะชาวบ้านมาหาหอยฮะ
ครับ
และทีนี้เดี๋ยวผมจะติดตามชาวบ้านคนนี้ไปนะฮะเพื่อจะเดี๋ยวให้เขาให้เขาพาเราไปไปดูนะครับ ว่าเขาจะไปหาหอยอะไรนะฮะนี่ฮะตากล้องของผมนะคนนี้เลย ทีมตะหลิวคิ้ว
โอเคไป
คิ้วตะหลิวไปตลาด ไปเดี๋ยวเราจะไปกันนะฮะ
ไปเลย
ปกติมาหาทุกวันไหมครับ ปกติมาหาทุกวันไหมเอ่ย
ไม่จ้ามันจะเพราะเวลาน้ำลงจ้า
อ๋อ
สิบห้าค่ำกับหนึ่งค่ำจ้าวันนี้หนึ่งค่ำก็เลยมาได้เวลาน้ำลง
อ๋อว่าแต่เรามาหาหอยอะไรกันครับ
ไม่จ้าจริงๆต้องไปดูข้างหน้าค่ะว่า
อ๋อ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ใช่ไหม
ไปไกลไปไกล
เซอร์ไพรส์ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าเขาจะพาเราไปหาเออยังไม่ได้ถามชื่อเลยครับชื่ออะไรครับเนี่ย
จ้าบ้านจ้า
ชื่ออะไรนะ
จ้าบ้านแถวนี้แหละ
ชาวบ้านแถวนี้
ครับผมดีมครับสยิวกิ้วตะหลิวไปโลตัสครับตอนนี้ไปตลาดตลาดปิดครับ
เองไป เอาตลาดปิด
ครับ
เฟ่
โอเคนี่เป็นน้องที่ทำงานแล้วก็น้องที่ทำงานนะฮะ วันนี้มาร่วมทริปครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาหอยกัน ไม่ใช่หาหอยกันก็คือไม่ใช่หอยกัน
ไม่ใช่หรอกัน
แต่เป็นไม่รู้ว่าหอยอะไร
ไม่รู้อะไรต้องรุ้นเองว่าหอย
ใช่เดี๋ยวไปดูกัน
Let's go.
นี่บรรยากาศแบบสวยมากอันนี้เขาเรียกว่าหาด
อ่าถึง
อ่าวทึง ว้าว บรรยากาศดีฮะแต่ตอนนี้น้องไอรินไม่ไม่ลงเดินเลยครับตอนนี้
ใครก็รู้ว่ายิบพาเที่ยวก็มีแต่ความสนุกครื้นเครง หยิบพาชมเมืองไกลๆ เสียงหัวเราะดังไปทุกที ไอรินและนาดาเคียงข้างกันเสมอ สร้าง
คนฮะ
ทรงจำ
ทุกคนฮะ น้องยุ้ยก็บอกว่ามีบ่อน้ำจืดอยู่ด้วยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ่อน้ำจืดจะเป็นยังไงน้ำทะเลมันเค็มแต่ว่าน้องน้องเขาบอกว่ามีบ่อน้ำจืดด้วยเดี๋ยวไปดูไปไปชิมกันดูว่ามันจะจืดจริงไหมไป
อ่า
ดูกันว่าเดี๋ยวเราจะไปชิมเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องของเราบีมบีมนะฮะชิมดูว่าน้ำจะจืดหรือเค็มกินชิมได้ไหม กินได้ไหม ไม่กินนะเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าบ่อน้ำจืดอยู่ยังไง ตรงไหนอะยุ้ย
นั่นน่ะ
เนี่ย
น้ำ
อ๋ออันนี้คือน้ำจืดเลยใช่ไหมอันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
กับเราอะดิ
โอ้น้ำใสมากทุกคน ว้าว
ว้าว
น้ำใสน้ำใส มากๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูฮะทุกคน
ครับผม
มันมันไหลมาจากไหนอะยุ้ย
ใต้ดิน
อ๋อมัน
มันเป็นเหมือนน้ำผุดอยู่ใต้
อ๋อมันไหลมาจากนี่เหรออ๋อเนี่ยทุกคน
จุดกำเนิดเป็นแหล่งใต้ดินครับอ่า
อืมนี่ไง ไหลมา ว้าวเดี๋ยวใครชิมก่อน
ว้าว
ใครชิมก่อน
อ่าคุณยิบไหมครับ
<laughs> เองก่อนดีกว่าอ่ะ
อ่า
นิดนึง ไอ้บีมชิมก่อนครับทุกคน
ลองดูครับ
เป็นไงบ้าง
จืดครับจืด จืด
เข้าปากกันยัง
จืดครับเข้าแล้วครับ
มึงกลัวปากให้ดูก่อน <laughs> บีมไม่กล้ากินนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองกินให้ดูมาเป็นเป็นตากล้องให้หน่อย
ครับ
โอ้ย
นี่ครับคุณยิบจะทดลองครับ
นี่นะทุกคน นี่ อืม
สดชื่น
น้ำกร่อยทุกคนน้ำกร่อยมันออกน้ำกร่อยไม่มีความเค็มเลย
อ่า ใช่ครับ
กินได้กินได้กินล้างหน้าได้ด้วย
ถ้าเทียบเทียบกับมองเฟอร์ได้ไหมครับ
อะไรนะ
เทียบกับมองเฟอร์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมทำไมครับ
อันนี้คือน้ำทิพย์ <laughs> มองโก
อ่ะอันนี้คือมองอะไรครับ มอง
<laughs> มองโก โอเคนี่คือบ่อน้ำจืดนะทุกคนอยู่ที่หาดอ่าวทึงเนาะ
อ่าหลายทึ่งครับอ่า
อยู่ที่หาดอ่าวทึง ใช่ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะเราต้องไปหาหอยกันก่อนตอนนี้
ด้วยนะครับคุณยุ้ยตามล่วงหน้าไปแล้ว ส่วนตอนนี้นะครับเจ้าของช่องก็กำลังเดินตามมาครับพร้อมกับน้องไอริส
ตอนนี้เราอยู่ท้ายขบวนกันแล้วฮะตอนนี้น้องยุ้ยกับบีมนะฮะตอนนี้นำหน้าเราไปแล้วนะครับผมให้กล้องน้องบีมไปถ่ายให้น้องยุ้ยแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้ผมก็ลูกสาว วันนี้ผมเอาลูกสาวมาด้วยก็เลยอาจจะแบบ <coughs> ต้องไปเรื่อยๆนะฮะบรรยากาศดีมากครับทุกคนนี่ ดู ว้า เดี๋ยวเราตามน้องยุ้ยกับบีมไปนะฮะพร้อมหรือยังคะ
ผมเมียว
พร้อมแล้วนั้นไปกัน
ไปกัน
เลย
นั่น
ทุกคนฮะ <laughs> ตอนนี้คืออุปสรรคมากๆนั่นก็คือ นี่ฮะ ทางที่เราไป มันเป็นโคลน เป็นเลน แล้วนี่ดูเท้าผม นี่ แล้วผมต้อง อุ้มดินดินไปด้วย เพราะว่าดินดินเดินไม่ได้ ไป แต่ไม่เป็นไร เพื่อคลิปนี้ ผมทำได้ ไป
ตามมา ตามมาดู
ตามมาครับ มาดูคุณยุ้ยหาหอยครับตอนนี้
ดูร่องรอยดูร่องรอยดูร่องรอยก่อนนะ
มาดูร่องรอยกันครับว่าเป็นหอยอะไร
อันนี้คือทางเดินอันนี้คือทางเดินของหอยเห็นไหม
อ่า ในทางเดินของสองเราอะครับ
กวนตีน นี่
<laughs>
แล้วก็นี้
อ๋อ
มาดูเร็วๆว่ามันคือหอยอะไร
มามาดูดูใกล้ๆครับว่ามันคือหอยอะไร ลุ้นกันครับ
อุ
วิ่ง้
ยกินได้นะหอยเนี้ย
คุณยุ้ยเก็บแล้วครับ
มันคือ หอยดาวหอยดาว
นี่ฮะ หอยดาว
อืมกินได้นะหอยเนี้ย
ยอด
อืมไปต่อไปต่อ
ไปกันต่อ
ปิดปิด
ตอนนี้เดินมายังไม่ถึงครึ่งทางเลย เหนื่อยแล้ว แต่ตอนนี้ พอมาเดินตรงจุดนี้ฮะ เดินสบายขึ้น โคลนไม่เยอะเหมือนตรงนู้น นี่ เดินสบายขึ้นฮะ
อ่าสวัสดีครับตอนนี้ก็เจ้าของช่องเรากำลังมาแล้วนะครับพร้อมกับ
วันนี้ผมพาสัมภามาเยอะครับ
น้องไอรินครับ อ่า
สัมภาระ
<laughs> สัมภาระฮะคุณคุณยิปครับตอนนี้ คืออะไรครับรองเท้าครับ
เป็นรองเท้า นี่เป็นหุ่นครับผมตุ๊กตา
อุ่นครับโอ้โห
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาไหม
โอ้
เรามาดูที่คุณยุ้ยกันบ้างครับคุณยุ้ยกำลัง ถือไม้กำลังเขี่ยเขี่ยเขี่ยอยู่นะครับ ใส่ถังฮะอันนั้นถังเก็บขี้ยางหรือเปล่าครับคุณยุ้ย
อยาก
อ่าถังเก็บน้ำยางนะฮะ เนินเนินหาดทะเลแบกนะครับคุณยิป อ่า
ว้าวบรรยากาศ
ว้าว บรรยากาศดีมากครับนี่
แล้วแล้วไม่ใช่พูดเล่นนะ
ครับ
นู่นระยะทางที่เรามา
ระยะทาง
แพนกล้องไปดู
ระยะทางไกลมากครับที่เรามา
นู่น รู้ไหมกี่กี่เมตร ประมาณสองร้อยเมตรได้
ประมาณสองร้อยเมตร
ใช่ เหงื่อเหงื่อ ดูหน้าเหงื่อทั้งนั้นเลยตอนนี้
ครับคุณยิปคุณยิปอ่า
เจอหอยแล้วทุกคน
เจอหอยแล้วครับโอ้
รีบๆไปถ่ายหน่อย
ไปไปนะครับตอนนี้ไปที่คุณยุ้ยก่อนครับคุณยุ้ย ตรวจเจอเรดาร์คุณยุ้ย เรดาร์เจอหอยแล้วครับ หอยอยู่ในนี้ครับหอยอะไร
กินขึ้นมาเดี๋ยวหยิบขึ้นมาดู
มาดูมันคือหอยหอย ชักตี
ยักษ์วิ่
นั่นเองโอ้
ทำมาก
เอาไปทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ดครับ
เนื้อเต็มกระมังเลย
อ่าอันนี้เป็นกะละมัง
มาอยู่ตรงกลาง ที่โผล่พ้นน้ำมา นู่นข้างหลังเป็นน้ำฝั่งนู้นก็เป็นน้ำฝั่งนู้นก็เป็นน้ำทุกคนแล้วเราอยู่ตรงกลาง ว้าวเรียกว่าทะเลแหวกก็ว่าได้ นี่ผมอุ้มลินลินมา ลินลินชอบไหมคะ ชอบไหม ชอบไหมเอ่ย ชอบไหม โอเคตอนนี้บีมกับน้องยุ้ยนะฮะ กำลังหาหอยกันอยู่เห็นว่าเจอแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวผมไปดูสำรวจ
ดูความคืบหน้าของฝั่งนี้กันบ้างนะครับ
ได้ตัวเล็ก
คุณยุ้ยปุยนุ่นนะครับ ได้หอยตัวเล็กนะครับ ยุ้ยไหนรีวิวรีวิวหอยหนะครับ ว่า ได้ตัวขนาดไหนครับ
ๆตัวเล็กอยู่
ตัวเล็กจิ๋วมาก
ได้
บรรยากาศดีมากทุกคนหาดนี้สวยหาดนี้สวยนะบีมนะ
ใช่ครับบรรยากาศ
เออ ครับ
คล้ายๆกับที่เกาะจำเลยครับ
เหรอ
เกาะจำก็จะเป็นอ่าเนินทรายแบบนี้นะครับ คุณยิบ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีอ่าชาวบ้านมาเที่ยวหาหอย จะอยู่ใกล้ใกล้เกาะครับ เป็น
เออไม่เคยไปเดี๋ยวรอบหลังทริปทริปต่อไปเราไปกันไหม
ทริปต่อไปแน่นอนครับคุณยิบ
เออ วันนี้โชคดีฮะบีมปกติอะบีมจะทำงานแล้วผมอะหยุดแล้วโชคดีว่าวันนี้บีมหยุดพร้อมผมบีมมาทำงานร่วมกับผมครับแล้ววันนี้ก็เลยได้มาเป็นตากล้องได้มาร่วมทริป ฝั่งนู้นทุกคน
นู้น
ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าอ่าวนาง
ครับอ่าวนาง
ฝั่งนู้นจะเป็นอ่าวนาง ถัดมานี่ก็นี่ตรงนี้เกาะบอดะ
เกาะปอดะนะครับ
เกาะบอดะฮะใช่ฮะ แต่ทุกคนมองไปไกลๆตรงโน้นเขาเรียกว่าเกาะปูเกาะดำฝั่งนู้นเลยฮะอยู่ฝั่งนู้นเลย
ใกล้บ้านผมครับ
ใช่ใช่เกาะดำเกาะปูอยู่อยู่ฝั่งนู้นเลย บรรยากาศดีมากชอบ
บรรยากาศดีครับ ตอนนี้เย็นๆหัวหน้าอยู่ฝั่งนู้นฮะ
เกาะหอนาคอยู่นู่นฮะเกาะหอนาคนู่น ตอนนี้รู้สึกว่าลูกสาวจะชอบนะฮะ ชอบไหมเอ่ย ชอบไหมคะ ชอบไหม บอกก่อนชอบไหม ชอบ ว้าว อืม
แล้วที่เห็นไหม
เจออะไรครับ คุณยุ้ยเจออะไรครับ
หอยขาไก่
หอยขาไก่ มันเหมือนกับขนมขาไก่ไหมครับ
นี่เหมือนอันนี้มันจะอร่อยกว่า
อ๋อ อันนี้จะอร่อยกว่าด้วย
ใช่
โอ้โห
เนี่ยลอง
delicious เลยไหมครับ
อันนี้เราไม่รู้วิธีการเอาขึ้นว่าเป็นยังไงแต่เราต้องลอง
โอ้มีความพยายามสูงมากครับ นี่คุณยุ้ยกำลังดึงขึ้นมาครับ
มันมีรากอยู่ข้างล่างเราต้องดึงดึง
ดูใกล้ๆกันครับ โอ้คุณยุ้ยกำลังโยกโยกนะฮะ เหมือนถอนฟันเลยฮะ
อื
ไอ้โอ้โหตัวใหญ่มาก
ม
โอ้โห
อืมอันนี้กินได้เลย
ว้าว
อื
Amazing ครับ
ม
โอ้
หอย
ย
คน
ขาไก่
คุณ
ว้าวใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มาก
นี่หอยอะไรอะ
หอยขาไก่
หอยขาไก่ ดินนี่ลูกหอยขาไก่ไม่ต้องกลัวนี่หอยหอย
อ่า
หอย ขาไก่ ใช่ โอ้ย
ปลาดาวไปดูปลาดาวกันครับโอ้
ปลาดาวไปไปหาปลาดาวกัน
หัวใหญ่มากครับปลาดาว
ปลาดาวอยู่นี่ปลาดาวอยู่นี่
ว้าว
โอ้
สีส้มแป๊ดเลยครับส้มดำครับ
เอ้ยปลาดาวปลาดาว ปลาดาว ไม่ใช่มู มาพูดปลาดาว จ้าปลาปลา เออ
ยิบปลาอะไรครับปังยิบ
แต่เขาไม่ให้จับปลาดาวเป็นสัตว์อนุรักษ์เขาไม่ให้จับนะคะ โอเค โอเคไหม ไม่ใช่มูเป็นเป็นเป็นปลาดาวเป็นดาว ใช่ค่ะปลาดาว น่ารักไหม กลัวไหม ไม่กลัว ไม่ใช่งู ไม่ใช่งู
อันนี้ปลาอะไรคะ
ใช่ถูกต้องปลาดาว เย้ไปไป ไปเย้ ปลาดาว หอยอะไร หอยดาว ใช่
อ่า
หอยดาวไม่ใช่หอยลาว อันนี้ หอยชักตีน หอย ชัก ตีน ใช่ ใช่ถูกต้องโอเคไปไปหาต่อ
ไปต่อเจออีกแล้วครับ
เออ หอยหอย ปลาใช่ปลาตีนแล้ว
หอยดาวครับหอยดาว
นี่เห็นไหมมันจะมีแบบทางเดินของมันอ่ะมันจะมีเป็นทางเดินมันจะเดินมันนั่นน่ะ ป๊าป๊าเห็นเป็นรอยทางป๊าป๊ารู้แล้วว่าต้องหายังไง นี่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  เดี๋ยวตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กเราไม่เอา ให้มันเราเอาตัวใหญ่อย่างเดียวไป
ไปกันต่อ
นี่เวียมตรงนี้ก็มีเนี่ยเห็นไหมรอยทาง
ใช่ครับ
เราต้องเดินตามมัน
เป็นรอยทางหอยครับ
ใช่รอยทางหอยแล้วหลังจากนั้นมันก็หายไป
<laughs>
หายไป
หายไปไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกันหาไม่เจอ
เอา
บีมมานี่มานี่ มานี่ เห็นไหม หอยหอยใช่ไหม
เฮ้ย หอยครับหอย อืม
นี่ทุกคนมันยังฝังอยู่
มันยังฝังอยู่ฮะคุณยิบลอง
นี่มาถ่ายใกล้ๆมาถ่ายใกล้ๆ
ลองเอาลองเอาขึ้นมาดูฮะคุณยิบ
ถ่ายใกล้ๆ
โอ้ แจ็คพอตค่ะหอยหักครับโอ้โห
แล้วมันฝังอยู่อย่างนี้นะเออแล้วเอาว่าอยู่ทำไมแบบไอ้น้องยุทธมันเดินผ่าน
<laughs>
โอ้ย
น้องไอดินฮงครับน้องไอดิน
โอ้ยเอาวางที่เดิม
วางไว้ที่เดิมฮะโอเค
หอยตายแล้ว
อ่า
หอยตายใช่ไหม หอย
วันนี้บรรยากาศดีมากครับ
บีมบีมบีม
โอ้
บีม
มีอะไรครับคุณยิบ
นี่นี่
คุณเจออะไรครับ ว้าว <laughs> เปลือกหอยฮะ
โดนหลอกอีกแล้ว โดนหลอกข้างต้น
โดนหลอกสองซ้อนครับ
โดนหลอกสอง ใช่
ใช่ครับโอ้
ตาย อยู่ข้างใน
หอยชักตีนมีทราย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วด้วยโอ้โห
โอ้ยพูดถึงพูดถึงก็หายากเหมือนกันนะ
ครับ
เออถ้าคนหาไม่เป็นก็คือหาไม่เป็นอ่ะ
หาไม่เป็นครับ
ต้องแบบเออคนแบบชาวบ้านอะไรเนี่ยที่เขาหาตอนนี้เราหาได้ก็เนี่ย
ใช่
ปลารองเท้า
ปลารองเท้าครับ
ปลาเกือกปลาเกือก เนี่ยนะ
สองคู่ใหญ่ๆเลยฮะ
ปลาเกือก หัวเราะเลย ได้กี่ตัว
แผนกล้องไปครับ อ่าจิ๊บตอนนี้คุณจิ๊บกำลังเดินจิ้วถังมาแล้วครับ
นี่
อ่า
เมื่อกี้อะที่เรามาบีม
ครับ
ตาไม่ถึงตาตุ่มอ่ะ
ไม่ถึงตาตุ่ม
เออตอนนี้แบบ
ตอนนี้ถึงหน้าแข้งแล้วฮะ
ใช่แบบนี่เราต้องรีบกลับแล้วฮะ
เราต้องรีบกลับได้ครับ
ไปไปไป
เดี๋ยวน้ำจะขึ้นครับ
ใช่
โอ้
ว้าว
บอกว่าจะแค่
มันอยู่ในซอกหิน
ใช่
ว้าว
โอ้เยอะมากนี่
นี่
อันนี้หอยอะไร
แข้งหิน
แข้งหินนะ
แคงหินหอยมุกนี่หอยมุก
หอยมุก
กับหอยแครงหิน
อืม
แล้วก็อันนั้นอ่ะ
นี่หอยแครงหินหมดเลยใช่
หอยแครงหอยแครงไหมไม่ใช่
แครงหินไงมันอยู่ใต้หิน
อ๋อ นี่ทุกคน
นี่ทุกคน
เห็นรองเท้านิดนึงเพราะว่าขี้เกียจถือเลยใส่ไปนี่นี่ใช่
หอยแครงหินเนี้ยอยู่บนกับรองเท้าครับ
เพราะว่าเอ่อเอ่อตอนนี้เด็บเต็มเต็มแล้ว
ใช่ครับ
คือเราหากันเต็มมาก หมายถึงรองเท้า
หมายถึงรองเท้าครับเต็มมากเลยครับคุณยิป
เต็มมาก ใช่เต็มมากตอนนี้
อุ้ย อุ้ย ปลาตีนหรือเปล่าครับ
โอ้มันดังด้วยนะปานตา
โอ้ โหเหมือนเหมือนที่เจอหน้าหาดที่โตเกียวเลยครับ นี่ฮะ
แล้วก็นี่นี่นี่มีปูใต้นี้นะ
ว้าวโอ้โหปูตัวใหญ่มาก มันหลบอยู่ใต้หินครับ
ต้องเปิดหิน
อ่าต้องเปิดหิน
ต้องเปิดอีกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
รีบรีบถ่ายนะ
ครับโอ้อ่า
มันหายโอ้อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่ฮะ
เราต้องใช้ไม้ อืมอืมอืม
อ่าอุ้ยอุ้ยคุณยุ้ยคุณยุ้ยคุณยุ้ยจับปูแล้วคุณยุ้ยโอ้โอ้ สุดยอดครับ
เร็ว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 
โอ้
ไม่เป็นไร
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยปู
อ้าว
ว้าวตอนนี้ปล่อยให้ปู
โอ้
กลับคืนไปสู่ธรรมชาติครับ
ปูบ๊ายบายปู
นี่หอยแครง
บ๊ายบายจุ๊บบายด้วย บ๊ายบายที่ปูนอนปูนอน
มา
โอ้โห หอยแครงอีกแล้ว
ไปครับคุณยุ้ยครับคุณยุ้ยวันนี้
สุดยอด
ได้ไหม
เจอหอยแครงครับคุณยุ้ยเจอหอยแครงอีกแล้ว อ่า ว้าวสุดยอดมาก
เฮ้ยตาใหญ่
ปลาใหญ่ซะด้วย
แหมดูหน่อย อันนี้ตายแล้วไอ้ตาใหญ่ตายแล้ว
อันนั้นตายแล้วตายแล้ว
ใช่ตาใหญ่ตาย
ว้าว
เนี่ยมันตายแล้ว
โอ้ยเราเจอไข่หมึกแล้วก็
ใจเย็นเลย
จะยุ้ยกำลังจับนะครับตอนนี้จะยุ้ยจะยุ้ยจับขึ้นมาแล้วใส่ถังนะโอ้โห
เออ
นี่นะฮะโอ้มีปูหนึ่งตัวแล้วก็มีหอยตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็หอยนานาชนิดนะฮะ
ใช่
พวกเราหาไม่เป็นไงเห็นไหมเนี่ยพอพอเรามาดูน้องยุ้ยอะหาเห็นไหม
ครับ ใช่อันนี้
เจออยู่ก็เจออยู่ก็เจอ
วิถีชาวเลโดยแท้จริงครับ
ใช่
ส่วนผมวิถีชาวดอนฮะ ดอนสักฮะ
โดนหน่อยโดน
พูดไปเรื่อย เยอะเว้ย
มันมาวางตอนน้ำน้ำขึ้นนะครับ
ปู ฮัลโหล
น้ำลดมันก็มา
พอน้ำลดเราก็เห็นไข่หมึกนะฮะ
นี่ปู ไม่เป็นไร เดี๋ยวรองเท้าถอดทำไม
เฮ้ย
อืม
โอ้
นี่เห็นไหมอืม
พี่ยุ้ยเจออีกแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแงะก่อน
โอ้อันนี้ไม้ไม้กายสิทธิ์
อ่า
ใช่ไว้
ตรงนี้กับไม้กายสิทธิ์โอ้
โอ้
โอ
ยกระเด็นติดกล้องเลยฮะตอนนี้
้
ไปเก็บจัดกล้องก่อนเร็ว
โอ้ยสามล้านแปดฮะ
จัดกล้องก่อนครับ
โอ้ย
ยูทูบเบอร์
เละเลยฮะ
คุณยุ้ยแบบเขาชำนาญการมากครับอุปกรณ์ที่คุณเขาเขาเอามานะฮะ
เย็นๆแป๊บนึง ไปเช็ดกล้องก่อน
เป็นไม้กายสิทธิ์แล้วก็
เดี๋ยวกลับไปแล้วก็เดี๋ยวต้มเลยนะครับ
แล้วก็ที่ที่คีบขนมกล้วยฮะ
ไปกีบปู
อ๋อไว้คีบปูใช่ไหมคุณยุ้ยโอเค หาปูหาปลานะฮะ ปลาไม่มีครับมีแต่หอยกับปูนะฮะ
ภาษาภาษาไทยวันละคำฮะ
ภาษาไทยวันละคำครับคุณยุ้ย
จากน้องยุ้ย
จากน้องยุ้ย
ต้องเลิกครับ
อ่า
ใช่
เลิกคือเลิกเลิกงานยามดี <laughs> เลิกหินเลิกหินเลิกหิน
เรื่องงามยามดีอ๋อ เลือกหินก็คือยก
ได้
ต้องเลิกแล้วมันก็จะเจอ
อ่า
เออนี่ฮะเห็นไหมมันเป็นเรื่องงามยามดี
ครับ
นี่เห็นไหม
อันนี้ คุณยุ้ยเจออีกแล้วครับโอ้
พอเปิดหินปุ๊บเจอ
หอยแครง
เยอะมากครับหอยแครงโอ้โหวันนี้เรา น่าจะได้หนึ่งมื้อเลยฮะ
ใช่เห็นไหม นี่ตัวใหญ่อันนี้เอาไม่ออก
เออ
ตัวใหญ่มากเลยเอ้า
อันนี้ก็
หยิบหยิบหยิบ
หอยแครงหินเหมือนกัน
อ่าหอยแครงหินครับ
ใช่
หอยแครงหินทุกคน หอย หอยแครงหินหอย แครง หิน
เห็นเนื้อมันจะแน่นกว่าหอยแครงนะ
หิน
<laughs>
ใช่ ไหนพูดก่อน
อ่า
เย้ ต่อไปต่อไปจะเป็นนักร้อง
มาแล้วเนี่ย
hardcore
นักร้อง hardcore
ได้ครับ
จิ้ม
ปิงทะเลฮะ
นี่นี่ด้วยนี่ด้วย
ว้าว หลายตัวเลยครับหลายตัวหลายตัว
เห็นไหม เขาจะมาจับกินกันเลยนี่แหละ
ว้าว กินได้ไหมครับคุณยุ้ย
กินได้มันเป็นยาความคันจาง
ได้เหรอ สำหรับคนที่กินก็กินได้นะฮะสำหรับคนที่ไม่กินอย่างผมก็ไม่กิน
เจอหอยชักตีนตัวใหญ่เลยคิดว่าจะไม่เจอแล้ววันนี้นี่ไงมันจะอยู่แบบนี้
ว้าว โอ้ my god ว้าวจะเป็นตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวเราจะล้างก่อนนะ
ครับ
นี่เห็นไหมมันจะมีตีนอยู่
ครับ
อืมแล้วก็
อืม
เก็บนะว่านี่คือหอยอะไรอุ้ยคุณบีม คุณบีมเราเจอหอย
ว้าวว้าว หอยเลยครับ
หอยไม่รู้คุณบีมตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วย
อุ้ย
อุ้ย
หอยแครง
หอยแคร
แครงเลือดหอยแครงเลือด
ง หอยแครงเลือดกินได้ไหมครับ
ตัวใหญ่เลยแล้วก็หอยชักตีน
กินได้โอ้โหมาเจอตอนจบครับเราจะกลับแล้ว
บีม อืม
อ่า
สวยมากเลยบรรยากาศ
สวยมากสวยมาก
โอเค
ยอด
ด้านนู้นคือแหลมหมอนนาค
อ่าแหลมมอนนาคใช่ไหมครับคุณยุ้ย มีอะไรบ้างครับที่แหลมมอนนาคข้างบนครับ
มีขึ้นขึ้นขึ้นเขาชมวิวได้ค่ะ
ขึ้นเขานะฮะ
ประมาณห้ากิโลถึงใช่ไหมเป็นจุดชมวิว
ห้ากิโลโอ้โหผมผมผมเคยขึ้นมาแล้วนะฮะเหนื่อยมากแล้วผมหอบหอบหอบเลยฮะ
ใช่ต้องไปลองต้องไปลองเป็นจุดเป็นจุดชมวิวของที่นี่เลย
ต้องพาต้องพาน้ำไปด้วยนะครับ เป็นจุดชมวิวครับเป็น unseen ของที่นี่เลย
ใช่ ใช่
ห้อยอะไรอ่ะ ห้อยควาน โอ้ได้เยอะจัง ได้ปูกัน
ยิงท้าย เอาตัวนี้ให้เขาเร็ว
ว้าวนี่หอยขวานนะฮะ ดู
ค่ะ
น้องเขาดูหอยขวานเยอะมากครับ
นั่นน่ะขอดูเลยของเขา
โอ้เต็มถุงเลยฮะตอนนี้
ใช่
อันอันนั้นเราให้ไปตัวหนึ่งแล้วเราก็ขอสักสามตัว
<laughs>
ได้อยู่นะบีม
ได้อยู่ครับผม ได้แล้วฮะหนึ่งนะฮะ
เย้ตอนนี้ผมกับลูกสาวนะฮะก็ขึ้นมาก่อนนะฮะตอนนี้บีมกับน้องยุ้ยอยู่นู่นอะไรคะ นินเจออะไรหอยเหรอ โอ้ยนินเจอหอย ตายแล้ว หอยตายแล้วนี่ ใช่ไหม หอยตายแล้วหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยนี่หอยอะไร โอ้ยได้หอยอีกแล้ว เย้ น้องนินหาหอยเป็นแล้ว ได้หอยหนึ่งตัว ใช่ไหม โอเคฮะ กำลังเดินทางกลับนะครับตอนนี้ยุ้ยกับบีมก็มาแล้วฮะ ไปจ้านินดินจ๋า ให้ป๊าป๊าอุ้มไหม ไปให้ป๊าป๊าอุ้มนะ ไปค่ะอึ๊บ ไปอุ้มอีกสักรอบ เดี๋ยวจะถึงมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วก็เดี๋ยวไป
ใครก็รู้ว่ายิบพาเที่ยวก็มีแต่ความสนุกครื้นเครง ยิบพาชมเมืองไกลๆเสียงหัวเราะดังไปทุกทีไอรินและนาดาเคียงข้างกันเสมอ สร้างความทรงจำในทุกวัน ยิบพาเที่ยวกับครอบครัวสุดรักการเดินทางที่ทำให้ใจเบิกบานในทุกวันคือการผจญภัยเราไม่หยุดนิ่งในเส้นทางที่สวยงาม
เย้ นี่ครับทุกคน นี่คือฝีมือที่ไปหากันมากับยุ้ยและไอบีมนะฮะนี่
ลองชิมไหมไม่ใส่น้ำจิ้มเนาะ
ไม่ใช่หอยแครงเนี่ย เป็นไงบ้าง
อาจจะต้มนานไปนิดนึง
ทำไม
มันเหนียวเหนียว
อ๋อ โอเค
โอเค
ไอหอยสดๆน่ากินครับทุกคน
อืม เดี๋ยวเรามาใส่น้ำจิ้มดู อืมอันนี้กินตาเล็กนะ ตาใหญ่ๆเก็บไว้ให้คนหา
มีไม่กินอยู่
อื ม
ใช่ มีไม่กินหอย
อืมแซ่บ
เป็นไงบ้าง แซ่บมีมีบอกว่าแซ่บให้กี่คะแนน
ไหนตัวไหนนี่นินหาตัวไหนคะ
มีหาตัวไหน มีไหม ตัวนู้น ยีดิน
นี่นินหาอะไร
ยีดินหาปูใช่ไหม หาปูเจอปู
อ๋อ นี่โดนปูหนีบมา
ไปหามาไม่ใช่ฝีมือผมแหละฝีมือไอ้น้องยุ้ยมัน เราหาไม่เป็นนี่น้องยุ้ยหามา นี่เห็นไหมตาใหญ่อันนี้นี่
ดูดูของน้องไอริน
อ๋อนี่ของน้องดินดินใช่ไหม ของดินดินใช่ไหมนี่ของดินดินอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองตานี้นะเดี๋ยวผมจะมาลองกินตัวนี้ อ่ะ เฮ้ยหอมนะเดี๋ยวใส่น้ำจิ้มนิดนึงมีใส่น้ำจิ้มหน่อย โอ้ อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ นี่ใส่น้ำจิ้มแล้วเดี๋ยวมาลองกันทุกคน บิสมิลลาห์ อืม อร่อย อร่อยเลยครับ แล้วก็นี่กับข้าวสวยแล้วก็ราดอันนี้เดี๋ยวกินกับข้าวนะทุกคน อืม แล้วก็ กินกับข้าวหน่อยนิดนึง มาเลย นี่ อืม อร่อย อร่อย อืม ก็ป๊าป๊ากับดินดินแล้วก็มีมี่นะครับเราจะไปทำกิจกรรมกันที่ไหนอีกเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับบ๊ายบาย เย้